สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทาง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ามื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะเป็นแนวทางหุ้น3รัฐเนาะจ้าอังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะแต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนนะจ้าผลวันที่25เนาะผลที่ออกอังกฤษ037กับ05เนาะ0กับตัวเด่นวิ่งรูดเฮาก็บ่มีกะรูดไปเนาะจ้า ส่วนเยอรมันเนาะเยอรมันผลที่ออก798กับ59บนล่างเข้าเด่น9วิ่งรูดนะจะมาบนล่างแต่ตัวจอเฮาบ่เข้านะจ๊ะพี่น้องจ้ากะ น่าเสียดายเนาะถ้ารูดเก่านี่มาบนล่างเนาะ9859เนาะจ้ะกะขอโทษขออภัยเนาะเขาเฉพาะเด่นวิ่งรูดนะจ๊ะส่วนรัสเซียกะบ่เข้าเนาะกะรูดไปเนาะจ้าสรุปเขาแต่เยอรมันเนาะจ้ะ เด่นวิ่งรูดมาบนล่างเนาะนอกนั้นกะรูดไปกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแนวทางมีเขามีหลุดเนาะ กะขอโทษขออภัยหลายๆเดี๋ยวเราก็มาตามต่อวันที่26นะจ้า กะรับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ้า สำหรับพี่น้อง FC ใหม่เนาะที่เขามาเป็นกำลังใจแอดมินแล้วกะยังบ่ทันกดไลค์กดแชร์กะกดเป็นกำลังใจให้แอดมินนำนะจ้า กะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปเนาะ วันที่26หุ้น3รัฐเนาะจะอังกฤษแอดให้เด่นที่37วิ่งรูด30 35 36 39 73 74 75 77ส่วนเยอรมันให้เด่นที่74วิ่งรูด ตัวเจาะก็จะมี70 73 75 79 40 45 47 48ส่วนรัสเซียให้เด่นที่92วิ่งรูด ตัวเจาะมี92 94 95 98 20 24 23 26เนาะ ส่วนตัว เน้นเนาะ ตัวเน้น ก็จะมี 92 94 20 24 70 79 45 47ส่วนอังกฤษ 35 39 74 77 สองตัวถ้ามักจะชอบยิบจับไปเป็นแนวทางแล้วก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ไปกลับด้วย มักชอบจดไว้แคปไว้จ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้กะวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะหรือว่ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นที่แอดให้ไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้า ก่อนที่สิออกไปกะแอดกะขอกำลังใจเนาะจ้า ให้พี่น้อง FC เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไป สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ